ペレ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 。
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ เผยภาพเรนเดอร์ motorola Frontier มือถือเรือธงระดับพรีเมียม มาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียดสูงสุดถึง 194 ล้านพิกเซลครับ เมื่อช่วงกลางเดือนมกราคม ได้มีข่าวหลุดออกมารอบหนึ่งแล้วว่า Motorola กำลังซุ่มพัฒนามือถือรุ่นใหม่ ที่ใช้ codename ว่า motorola Frontier โดยบอกว่ามันจะเป็นมือถือรุ่นแรกที่มาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียดสูงมากถึง 200 ล้านพิกเซล เป็นรุ่นแรกของโลก ซึ่งล่าสุดได้มีภาพเรนเดอร์ของมือถือรุ่นนี้ออกมาโชว์รูปร่างหน้าตากันแบบเต็มๆแล้วครับ ซึ่งจะเผยให้เห็นเซ็นเซอร์กล้องขนาดใหญ่ยักษ์พร้อมกับบอกความละเอียดเอาไว้อยู่ที่ 194 ล้านพิกเซลครับ ข้อมูลของ motorola Frontier ล่าสุดนี้ได้มาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือขาประจำอย่าง Evan Blass ที่ออกมาโพสต์ภาพเรนเดอร์ของตัวเครื่องของมือถือรุ่นดังกล่าว ให้เห็นกันแบบจะๆ โดยหน้าจอของ motorola Frontier จะใช้ดีไซน์ขอบโค้งซ้ายและขวา และจะเจาะรูตรงกลางด้านบนสำหรับวางกล้องเซลฟี่ และตามข้อมูลที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้บอกว่าหน้าจอจะมีขนาดอยู่ที่ 6.7 นิ้วครับ พอพลิกมาดูด้านหลังก็จะเจอกับความว้าวตรงกล้องหลักที่มีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่แบบมหึมาอยู่ด้านบน พร้อมกับตัวอักษรที่บอกสเปคด้านข้างว่าเป็นเซ็นเซอร์ของ Samsung S5K HP1 ซึ่งจะมีความละเอียดอยู่ที่ 194 ล้านพิกเซล ขนาด 1/1.5 นิ้ว พร้อมกับระบบกันสั่นแบบ OIS ด้วย ส่วนกล้องอีก 2 ตัวด้านล่างจะมีกล้อง ultra wide เซ็นเซอร์ของ Samsung เหมือนกัน รหัส SKJN1 SQ03 ความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล บวกกล้อง telephoto ซึ่งจะใช้เซ็นเซอร์ของ IMX 663 ความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลครับ และหากพลิกดูด้านข้าง จะเห็นว่าโมดูลกล้องนูนขึ้นมาจากตัวเครื่องพอสมควร แถมยังมีกล้องหลักที่นูนขึ้นมาอีกชั้นครับสำหรับสเปคอื่นๆ ตามข้อมูลที่หลุดออกมา ตอนนี้มาบอกว่า motorola Frontier จะใช้ชิป Snapdragon 871 ตัวแรงของปี 2022 ด้วย แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่า motorola Frontier จะเปิดตัวในช่วงไหน และจากสเปคกล้องคร่าวๆ แล้วบอกเลยว่าเป็นมือถือเรือธงที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยครับ ส่วนตัวคิดว่าดีไซน์ตัวเครื่องดูหรูหราแล้วก็สวยดีเหมือนกันนะครับ ดูด้านข้างและด้านบนแล้วเหมือนกับ Xiaomi Mi 10T Pro เลยครับ และถ้าหากมีข้อมูลออกมาเพิ่มเติม ทางเราจะอัปเดตให้อีกนะครับ กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆ ใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน ขอขอบใจ สบายดี